ก็ในปัจจุบันก็มีทั้งกลุ่มตั้งแต่เริ่มอายุน้อยลงเรื่อยๆครับกลุ่มวัยรุ่นจนถึงกลุ่มวัยทำงานก็มาทำกันมาก วัยรุ่นก็แต่ก่อนเนี้ยจะมีวัยรุ่นค่อนข้างน้อยแต่ในปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นวัยรุ่นมากขึ้นเรื่อยๆ ครับแต่ว่า มันจะเป็นในลักษณะของเหมือนกับว่ามารักษาสิวอะไรเงี้ยเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวตัวเองมากกว่า ในเบื้องต้นของวัยรุ่นเท่าที่เจอส่วนใหญ่คือเหมือนกับว่าอยากให้ตัวเองดูดีก่อนนะครับยังไม่ได้คิดเหมือนกับว่าจะต้องสวยขนาดดาราแต่แค่ขอให้ไม่มีสิวไม่มีริ้วรอยอะไรพวกเนี้ยครับรอยสิวรอยอะไรไม่มี
อืม แล้วถ้าในเรื่องของโมเดลคุณหมอคิดว่าอย่างไรบ้างคะ
ในโมเดลสำหรับในกลุ่มวัยรุ่นที่ถามว่าเป็นในกลุ่มผีเสื้อครับคือเกิดจากเหมือนกับว่ายังไม่มี self-esteem ประมาณนี้ใช่ไหมครับคือคิดว่าโมเดลเนี้ยก็อาจจะจริงในกลุ่มวัยรุ่นเพราะว่าวัยรุ่นเนี่ยเป็นวัยที่เหมือนกับว่าเพิ่งได้ออกมาพบปะผู้คนหรือว่ามีความคิดเป็นของตัวเองมากขึ้นเข้ากลุ่มสังคมมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเขายังไม่รู้ว่าในตัวของเขาเองเนี่ยเขาควรจะภาคภูมิใจในส่วนไหนดีซึ่งก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าเรื่องเกี่ยวกับ beauty ความสวยงามเนี่ยครับก็เป็นสิ่งที่เหมือนทุกคนให้การยอมรับเป็นอันดับแรกๆเวลากลุ่มวัยรุ่นเจอกันเนี่ยสิ่งแรกที่เขามองก็คือน่าจะเป็นเรื่องของหน้าตาบุคลิกภาพมากกว่าเพราะฉะนั้นวัยรุ่นยังเหมือนกับว่ายังไม่สามารถแสวงหาว่าตัวเองมีความสามารถพิเศษหรือว่ามีอะไรที่สามารถดึงดูดคนอื่นได้เพราะฉะนั้นก็จะกลับมาคิดแค่ว่าเราต้องดูดีก่อนต้องหน้าตาดีก่อนคนจะได้เข้ามาคุยด้วย ครับเพราะฉะนั้นในกลุ่มของวัยรุ่นเนี่ยก็เห็นด้วยว่า ในกลุ่มวัยรุ่นเองเนี่ยน่าจะอยู่ในกลุ่มของผีเสื้อ เพราะว่าเหมือนกับว่าเขายัง ไม่มีความมั่นใจพอในการที่จะพบปะผู้คนเพราะบางทีเนี่ยออกมาจากสังคมเดิมๆแล้วมาเจอเพื่อนที่เป็นวัยรุ่นด้วยกันเนี่ยอาจจะมีการบอกว่าเฮ้ยทำไมเธอหน้าตาแบบนี้ทำไมเธอหน้าตาแบบนี้ทั้งๆที่อยู่บ้านเนี่ยอาจจะมีคนชมเขามาตลอดว่าเขาเป็นเด็กดูดีนะนู่นนี่นั่นโน่นพ่อแม่ชมครอบครัวชมแต่พอมาเจอเพื่อนฝูงแล้วมันไม่ใช่ก็จะทำให้เขาเหมือนกับว่ายังไม่มีความมั่นใจในตัวเองมากเพียงพอ
และการย้ายโมเดลของเราอะค่ะว่าย้ายจาก quadrant หนึ่งไป quadrant สามก็คือจาก ผีเสื้อไปเป็นนกยูงแล้วค่อยมาเป็นช้างเผือก คุณหมอคิดว่ายังไงบ้างคะ
คือสำหรับการย้ายแกนนะครับผมมีความเห็นส่วนตัวก็คือคิดว่าจริงๆแล้วผีเสื้อเนี่ยก็อาจจะไปเป็นช้างเผือกได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปผ่านนกยูงก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดว่านกยูงความหมายคือเหมือนกับว่ามีความสวยงามต้องสวยงามก่อนโดยที่ ก่อนที่จะหาความสามารถในตัวเองมันอาจจะไม่ใช่ขนาดนั้น คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดในกลุ่มของผีเสื้อเองเนี่ยถ้ามีใครจุดประเด็นหรือว่าสามารถให้เขารู้ได้ว่าตัวเขาเองเนี่ยมี talent ที่คนอื่นไม่มีมีสิ่งที่คนอื่นไม่สามารถทำแบบเขาได้แล้วก็ให้เขาภาคภูมิใจในสิ่งที่เขาเป็นแบบนี้ครับอันนี้อาจจะทำให้เขาย้ายแกนจากนกจากผีเสื้อเนี่ยไปเป็นช้างเผือกสิ่งที่เราต้องการเลยก็ได้โดยที่เขาไม่ต้องมาผ่านให้ตัวเองต้องรู้สึกว่าสวยก่อนแต่มันแน่นอนว่าในสังคมปัจจุบันเนี้ยคนเราก็เป็นใครๆก็อยากมองคนที่ beauty ก่อนคนที่ beauty ก็จะเปิดโอกาสให้ตัวเองมากกว่าเพราะฉะนั้นคือความความคิดส่วนตัวคือไม่จำเป็นที่ผีเสื้อเนี่ยจะต้องย้ายแกนไปเป็นนกยูงเพื่อให้เกิดความสวยงาม ผีเสื้อที่ ยังไม่พบว่าตัวเองอ่ะมีความสามารถพิเศษอะไรหรือมีสิ่งที่เหนือกว่าคนอื่นอะไรจะยังไปเป็นช้างเผือกไม่ได้แต่ขอแค่ขอแค่มีคนกระตุ้นให้เขาสามารถไปเป็นช้างเผือกได้เขาก็น่าจะเป็นช้างเผือกที่สง่างามได้ เพียงแต่ว่าการจะย้ายแกนไปเป็นนกยูงเนี่ยจะเพิ่มโอกาสให้เขามากขึ้นเพิ่มโอกาสให้เขาเป็นช้างเผือกที่มีคนสนใจมากขึ้นอาจจะเป็นช้างเผือกที่มาเป็นอันดับหนึ่งมากกว่าช้างเผือกตัวอื่น
จากนกยูงไปเป็นช้างเผือกเนี่ยค่ะหมอคิดว่ายังไงบ้างคะ
อ๋อก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายด้วยเพราะว่าตัวนกยูงเองนะมีความสวยงามอยู่แล้วเหมือนกับว่าเป็นใบเบิกทางประมาณหนึ่งอยู่แล้วถ้าเกิดว่าค้นพบความสามารถพิเศษอะไรของตัวเองหรือตัวเองมีสิ่งที่โดดเด่นกว่าคนอื่นอีกที่นอกเหนือจากความสวยงามเนี่ยครับก็จะยิ่งทำให้เป็นช้างเผือกที่เหมือนกับว่ามีคุณค่ามากขึ้นนะครับ
และการส่งเสริมให้ช้างเผือกยังคงรักษาความดีกับตัวเองไว้ล่ะคะ
ถ้าเกิดว่าช้างเผือกเป็นสิ่งที่สูงสุดที่สุดแล้วในด้านนั้นๆนะครับ ก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญที่ช้างเผือกก็จะต้องคงคุณค่าของความเป็นช้างเผือกอยู่โดยที่ช้างเผือกอาจจะไม่จำเป็นต้องหันกลับมาเป็นนกยูง เพราะว่าถ้าเกิดตัวเองมีคุณค่ามากเพียงพอนะครับใครๆก็ต้องให้ความยอมรับในการเป็นช้างเผือกอยู่แล้ว
ท้ายสุดนี้ค่ะหมอฝากอะไรกับเด็กวัยรุ่นที่อยากทำศัลยกรรมเลียนแบบไหมคะ
คือความเห็นส่วนตัวเอ่อผมคิดว่าจริงๆทุกคนเนี่ยมีข้อดีอยู่ในตัวอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นเหมือนผีเสื้อในช่วงเริ่มต้นคือยังไม่ self-esteem เพียงพอยังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีคุณค่าควรจะภาคภูมิใจในสิ่งไหนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะฝากฝังเกี่ยวกับวัยรุ่นแล้วก็ครอบครัวเลยตั้งแต่แรกเพราะครอบครัวเนี่ยถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่สุดในการที่จะปลูกฝังเกี่ยวกับความมีคุณค่าในตัวตนของคนคนนั้นของเด็กคนนั้นอย่างเงี้ยครับถ้าเขาเติบโตมาพร้อมกับ พร้อมกับรู้ว่าตัวเองเนี่ยมีความสามารถพิเศษเหนือใครและได้รับการส่งเสริมที่ดีอย่างเงี้ยครับเขาก็จะไม่ต้องหันกลับมามองที่เกี่ยวกับว่าเราจะต้องสวยก่อนจะต้องแล้วค่อยไปมีความสามารถพิเศษหรือหาความสามารถหลังจากที่สวยแล้วเขาจะสามารถมุ่งไปที่สิ่งที่เขามีความสามารถและพัฒนาสิ่งนั้นให้ดีขึ้นเมื่อเขาประสบความสำเร็จตามสิ่งที่เขามีความสามารถถ้าเขาอยากเป็นนกยูงอันนี้จะง่ายกว่าการที่เขาเป็นนกยูงแล้วค่อยไปเป็นช้างเผือก